สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันนี้ฮะมาพบกับรุ่นรวยเหนือดวงกันครับนะฮะสำหรับพระปิดตานะครับ วันนี้ผมก็มีแบบลุ้นให้นะครับ ผมมีมา2ลังเลยนะครับ ผมมีมา2ลังเลย ถ้าใครอยากได้แบบลุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตาราง1ถึง100ให้นะครับ แยกลังนะครับ ให้แยกลังเลยนะครับ1ถึง100ลุ้นละ250 บาทเท่านั้นพี่ลุ้นละ250 บาทเท่านั้นนะเป็นรุ่นรวยเหนือดวงฮะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะวันนี้ได้มา2ลังนะครับ ได้มา2ลังนะครับนะ ผมจะแยกกันพี่ลังเปิดกับยังลุ้นนะแต่แยกเลยนะ ผมได้มา2ลังนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกลังหนึ่งให้ชมนะฮะ นี่ได้มา2ลังครับ นี่ฮะได้มา2ลังนะครับนี่ นะครับถ้าสนใจนะ พี่ทักมาได้เลยนะฮะสนใจพี่ทักมาได้เลยลุ้นละ250 บาทแต่เดี๋ยวนี้เรามาแกะ1ลังครับนะแกะประมาณ4รอบรอบละ25องค์นะครับเดี๋ยวนี้มาเปิดรอบแรกกันเลยนะฮะ นะครับผมขออนุญาตนะฮะแกะก่อน นะฮะ นะครับผมขออนุญาตตัดภาพเลยกันนะพี่เนาะจะได้ไวๆเนาะ มา พี่นะตั้งกล้องแป๊บนึง เปิดออกมาก็เป็นมานี้พี่นะครับ ใบรายการ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะ เอาวางเรียงเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดผมขอสัก25ลุ้นนะครับ25ลุ้นนะครับ นะครับ นี่ครับ นะ เรามาเปิดลุ้นพร้อมกันพี่นะครับสัก25ลุ้นน่าจะครบนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงเลยกันนะพี่เนาะเดี๋ยวไวๆนะพี่นะ นะฮะตัดภาพมาตอนเรียงเลยแล้วกันพี่นะครับใครสนใจลุ้นก็ลุ้นได้นะพี่นะเดี๋ยวผมแกะอีกลังนึงให้จะเป็นลังลุ้นเลย นะครับเดี๋ยวจบ EP นี้เดี๋ยวผมทำ ตาราง อันดับ1ถึง100ให้นะครับ1ถึง100ให้นะครับ นี่ฮะ เปิด24ลุ้นนะครับเปิดได้ประมาณ24ลุ้นนะครับนี่ แถวละ6 4 4 4 4แถว โอเคนะครับเดี๋ยวช่องว่างนี้ไว้เปิดนะฮะ แป๊บนึงนะครับมา เราเปิดดูพร้อมกันพี่นะครับ โอเค มา รายการที่1เลยกันเฮ้ยเดี๋ยวเอาสัมมนาคุณยกลังก่อน นะครับเดี๋ยวเอาสัมมนาคุณยกลังก่อนนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับผมมีอยู่2ลังถูกไหมพี่ก็จะมีลังลุ้น เนี่ยก็จะมีลังลุ้นแล้วก็ลังที่จะแกะนะครับมีสัมมนาคุณ นะครับเดี๋ยวผม ดูแป๊บนะครับว่า เนื้ออะไรนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับมา สักครู่นะพี่ชายนะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีให้ลุ้นโอ้โหมากมายหลายรายการกันเลยทีเดียวพี่ทั้งมวลสารพุทธคุณเกจิทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็จีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็ที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์นะครับนำฤกษ์ นะครับแล้วก็หุ้มทองคำนะครับเจิมแป้งนะครับแล้วก็รายการพิเศษเจิมแป้งนะฮะอีกหลายรายการเลยพี่แร่เหล็กน้ำพีจากบ่อน้ำพีที่อุตรดิตถ์นะฮะ นะครับแล้วก็มีตะกรุดทองคำ5องค์นะครับตะกรุดเงิน9องค์นะฮะบอกเลยว่าโหแต่ละองค์นะทีเด็ดทั้งนั้นพี่นะมีงานเพ้นสีนะครับมากมายหลายรายการเลยทีเดียวพี่นะครับและก็ที่สำคัญนะครับ นี่ฮะ รายการสัมมนาคุณนะครับรายการสัมมนาคุณนะผมมีอยู่2ชุดนะครับผมมีอยู่2ชุดนะครับก็จะเป็นรายการเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับพี่ๆทราบมาอยู่ว่า2รายการนี้ร้อนแรงมากนะครับเป็นทั้ง2องค์เลยพี่นะเนื้อดินเผาท่าสะแบงทั้ง2องค์นะฮะเนี่ย1 2นะฮะแล้วผมมีนะฮะชุดลุ้น กับชุดที่จะเปิดตอนนี้นะครับผมเลยมี2ชุดนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับก็จะเป็นลุ้นพลอยด้วยฝังพลอยลุ้นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับนะลุ้นอีกทีลุ้นอย่างนี้อีกทีหนึ่งก็จะเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเปิดเบสิกเลยนะครับนะชุดละ 1,500 บาท นะครับชุดละ 1,500 บาทนะครับผมไม่เปิดนะผมขอเปิดชุดที่ 1,400 บาทนะครับผมขอ 1,400 บาทพี่เนื้อดินเผาท่าสะแบงรู้ๆกันอยู่พี่นะครับว่าร้อนแรงแน่นอนนะครับโอเคนะพี่นะผมได้2ชุดนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเป็นสัมมนาคุณยกลังนะพี่นะไม่ได้ หาง่ายๆนะครับนะมาเดี๋ยวพี่เรามาลุยรายการที่1กันเลยครับ มาฮะรายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ ใช่ไหม รายการที่1ครับเปิดออกมาฮะ นะครับย้ำนะครับว่าลุ้นละ250 บาทนะครับนะส่วน ใครที่นะฮะดูชมในนี้ก็จะมีหลากหลายราคานะครับให้พี่น้องได้เลือกกันนะครับวันนี้เรามาเปิด24รายการครับ รายการนี้เปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงณมหารวยครับโอ้โห เลข code number พี่48ครับนี่ฮะณมหารวยเลข code number 48ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะรุ่นนี้โค้ดดีมาก นะครับโค้ดแจ๋วเลยพี่นะโค้ดอยู่ตรงนี้แจ๋วเลยพี่รายการนี้ นะครับรายการนี้นะครับ250 บาทครับ รายการนี้250 บาทพี่นะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2เนี่ยครับ นะฮะองค์นี้จะองค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนิดนึงนะแต่องค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนิดนึงนะครับ องค์ใหญ่กว่านิดนึงนะครับนะ องค์ใหญ่กว่ารวยไม่ยั้งนะพี่นะ กำลังดีกำลังดีพี่สวยกำลังดีเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่2เปิดออกมาครับ รายการที่2เลข code number รุ่นนี้สวยมากนะเลข code number รุ่นนี้ตอกตะกรุดเลยเลข code number 31นี่ฮะ ลืมดูรายการเลยพี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสาวหลงสาลิกาครับโอ้โห นะฮะรายการนี้เป็นว่านสาวหลงสาลิกาครับนะมีสาลิกาอยู่ด้านหลังฮะ นี่ฮะมีสาลิกาอยู่ด้านหลังครับพี่โอ้โห รายการนี้นะครับนี่สาลิกาด้านหลังด้วยรายการนี้ขอนะฮะองค์แลนะฮะว่านสาลิกาสาวหลงองค์นี้ขอที่350บาทพอพี่รายการที่2ขอที่350บาทครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็น ว่านสาวหลงตะกรุดทองแดงครับนี่ ว่านสาวหลงตะกรุดทองแดงพี่เลข code number 70นะครับนาตะกรุดทองแดงเลข code number 70ว่านสาวหลงพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่250บาทพอพี่รายการที่3นะครับต่อมาฮะรายการที่4ครับพี่ รายการที่4ครับเป็นเนื้อศิลาแลงจีวรสายสิญจน์โอ้โห รายการนี้คลาสสิกจัดเลข code number พี่97นะครับเลข code number 97พี่โอ้โหรายการนี้คลาสสิก เนื้อศิลาแลงพี่นะรายการที่4นะครับรายการนี้นะครับขอที่350บาทพอพี่รายการนี้ขอที่350บาทครับนะรายการนี้รายการที่4นะฮะต่อมาฮะรายการที่5ครับ โอ้โหรายการที่5พี่ เนื้อเกสรเพ้นสีประจำวันเกิดเนี่ย เนื้อเกสรเพ้นสีประจำวันเกิดพี่เลข code number 64พี่ นะครับเลข code number 64ครับพี่ นี่ฮะเลข code number 64นี่ครับเพ้นสีประจำวันเกิดน่าจะสีเหลืองมั้งพี่นะสีเหลืองไอ้เขียวเนี่ยฮะนี่ นะครับสีประจำวันเกิดพี่เอาไป300บาทนะครับนะ เอาไป300บาทพี่รายการที่5ต่อมาฮะพี่ชายฮะรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมาครับโอ้โห ผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์ฮะเนื้อผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองหน้าครับเลข code number หมายเลข15ครับเลข code number หมายเลข15ครับพี่นี่ฮะ รายการนี้ขอ450บาทพี่นะครับนะรายการนี้ขอ450บาทพี่สามกษัตริย์เลยนะครับขอ400เอา400พอพี่นะขอที่400พอพี่รายการที่6นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับพี่ชาย นะฮะรายการที่7 รายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณแปะแผ่นทองคำครับ โอ้โหรายการที่แปะแผ่นทองคำด้านหน้าพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ด้วยฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่250 บาทครับเนี่ย250 บาทพอพี่นะครับองค์ใหญ่ๆสวยๆกำลังดีฮะรายการจะไปครับรายการที่8ครับพี่ชาย รายการต่อไปฮะรายการที่8เปิดมาพี่เนื้อหัวใจราหูกำไรเงินฮะ นี่ฮะราหูนี่ฮะเลขค้นเบอร์75ครับนี่กำไรเงินฮะ เลขค้นเบอร์75นะพี่นะรายการนี้ข้อมือเงินพี่เอาไป350 บาทครับ350 บาทพอพี่นะฮะรายการที่7นะครับเอ้ยรายการที่8นะครับต่อมาฮะรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดมาเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองแดงครับ เนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองแดงพี่เลขโค้ดเบอร์50นะครับเลขโค้ดเบอร์50ที่รายการนี้เอาไปพี่นะครับรายการนี้เอาไปครับ นี่ฮะ250 บาทพอพี่นะครับ250 บาทพอพี่รายการที่9นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่9ครับพี่ชายนะฮะรายการที่9ครับ เป็นรายการที่10โทษทีครับพี่ รายการที่10เปิดมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เพ้นสีประจำวันนะฮะลงยันน้ำเพ้นน้ำเงินครับเลข code number ครับหมายเลข2รองหัวหน้าฮะหมายเลข2รองหัวหน้าครับพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับต่อมาฮะพี่ชัยครับรายการที่11ครับ รายการที่11ครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อผงธูปปิดแผ่นทองคำฮะปิดแผ่นทองคำด้านหน้าพี่เลข code number นะฮะ51นะครับรายการนี้เอาไปพี่250 บาทนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดออกมาพี่เนื้อว่านสาวหลงโรยแบงค์เสกขวัญถุงฮะโรยแบงค์เสกขวัญถุงครับพี่เลข code number ครับหมายเลข22ครับโอ้โห นะครับรายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับนะรายการที่12ครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่13นะครับพี่ชายโหบอกเลยว่ารุ่นนี้ทีเด็ดกันเลยทีเดียวฮะ เปิดมาครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อใบลานกำไรเงินฮะ เลข code number พี่40ครับนี่กำไรเงินเอาไป350 บาทครับพี่รายการที่13นะครับต่อมาครับเป็นรายการที่14ครับ แบตจะหมด รายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแรงแบงค์เสกครับ เลข code number หมายเลข40 56พี่นะครับ56ครับพี่นี่รายการนี้เอาไป250บาทครับรายการที่14ต่อมาครับรายการที่15ครับพี่ชาย รายการที่15จุ่มลักแปะทองฮะรายการนี้จุ่มลักแปะทองนะครับยังไม่ได้นะหุ้มทองคำยังไม่ออกนะครับอันนี้จุ่มลักนะครับแปะทองครับนะเลข code number 84ฮะรายการนี้โคตรคลาสสิกเลยพี่นะครับโคตรคลาสสิกเลย โอ้โหจะสวยคลาสสิกกว่านี้เลยนะครับรายการนี้ขอที่300นะครับขอที่350บาทรายการพี่นะคลาสสิกจริงรายการนี้การที่15ต่อมาการที่16ครับนะโหรอหุ้มทองคำอยู่นะพี่นะรอหุ้มทองคำอยู่นะ <laughs> รุ่นนี้มีมือทองคำด้วยนะมีมือทองคำด้วย หุ้มทองคำก็มีนะครับนะเดี๋ยวรอลุ้นอยู่นะ นี่ฮะต่อมาฮะรายการที่16เปิดออกมาครับรายการนี้เจ้าน้ำเงินไม้มงคลครับโอ้โหไม้มงคล นะฮะเลข code number ครับหมายเลข69นะครับหมายเลข69พี่รายการนี้เอาไปพี่250บาทครับนะครับ250บาทครับพี่นะรายการที่16นะครับ16ต่อมาครับรายการที่17ครับ แป๊บนึงนะครับ รายการที่17เปิดออกมาครับโอ้โหเจ้าน้ำเงินณมหาละรวยครับรายการนี้เลข code number ครับหมายเลข17ครับรายการนี้เอาไปพี่นี่ครับ250บาทครับนะรายการที่17นะครับต่อมาเป็นรายการที่18ครับ อุ้ยเหนียวนะเหนียวนะพี่นะทองคำยังไม่ออกหุ้มทองคำยังไม่ออกและตะกรุดเงินทองคำยังไม่ออกพี่รายการนี้เป็นเนื้อศิลาแรงปัดทองครับเลข code number 57ครับนะฮะเลข code number 57พี่รายการนี้เอาไปครับ250บาทครับ250บาทครับพี่นะรายการ นี้นะฮะรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่19รายการที่19เปิดมาตะกรุดทองคำหรือเปล่าพี่โอ้โหไม่ใช่ฮะเป็นเนื้อผงทูบตะกรุดปอกลูกปืนครับโอ้โหตะกรุดทองคำยังไม่มานะฮะตะกรุดทองคำยังไม่มาครับพี่จ๋านะเลข code number พี่หมายเลข92ครับพี่นะฮะ92พี่นี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับตะกรุดตอกลูกปืนพี่นะขอที่250บาทพี่นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่ 20ฮะ รายการที่20ครับจะมาไหมพี่ตะกรุดทองคำมาไหมพี่เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ รายการนี้เปิดมาโอ้โหเป็นลายตะกรุดลูกปืนนี่ฮะเลข code number พี่หมายเลข90เท่าไหร่เอ่ยนะหมายเลข95นะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่250บาทพี่95นะครับแต่พิเศษให้พี่นะปกติ300นะ อันนี้คือพิเศษให้เลยสำหรับ EP แรกนะครับไปเลยพี่ไปลุยกันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่21ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงธูปจีวรสายสิญจน์นะฮะ เลข code number พี่หมายเลข68ครับ นี่ครับหมายเลข68พี่รายการนี้เอาไปครับ300บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่22หุยหูตะกรุดทองคำไม่ออกตะกรุดทองคำไม่ออกหุ้มทองคำยังไม่ออกพี่โอ้โห ต้องติดตามต่อไปพี่ต่อไปเจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกครับ เจ้าน้ำเงินโรยพลอยเสกพี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลฮะ เบิ้ลไหมพี่ไม่เบิ้ลครับ48ครับนี่รายการนี้เอาไปพี่250บาทครับ ต่อมาครับพี่ชายครับไปลุยกันต่อครับรายการที่23ครับรายการรองสุดท้าย EP นี้รองสุดท้ายเปิดออกมาเจ้าน้ำเงินกำไรเงินครับโอ้โห เอาไปพี่300บาทเลข code number 20เนี่ยเลข code number 20นะรายการนี้นะต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่24ครับโอ้โห ไม่ออกครับเหนียวจริงๆครับเหนียวจริงๆครับพี่นะวันนี้ เอาไปพี่นะครับเอาไป เปิดออกมาพี่ตะกรุดทองคำไหมพี่โอ้โหว่านสาวหลงตะกรุดปอกลูกปืนครับยังไม่ออกฮะทองคำ EP นี้ยังไม่ออกครับนะฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเลข code number 65นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับ250บาทครับโอ้โห24รายการวันนี้ไม่ออกครับตะกรุดทองคำหุ้มทองคำดินท่าสะแบงยังไม่ออกฮะบอกเลยว่า นะฮะ เด็ดโดนแน่นะครับโอ้โหอีกหลายรายการเลยยังไม่ออกพี่ นะครับโอ้โห นี่ฮะนั่งดูใบรายการอยู่พี่ นะครับ มือทองคำเนี่ยมือทองคำ โอ้โห ที่เด็ดยังไม่ออกเลยพี่นะที่เด็ดยังไม่ออกเลยฮะ นี่ฮะ โอเคพี่นะสำหรับ EP นี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ